หวานจุยๆเลยค่ะ กินตำถั่วกันทุกคนตำถั่วเจนะคะ จำหน้ามันกันเด้อค่ะ ว่าจำหน้า นี่มั้ง กินตำถั่วกันทุกคนตำถั่วเจนะคะ จำหน้ามันกันเด้อค่ะ ว่าจำหน้าอีกนะคะเมื่อเช้าแม่ค้าเผ็ดมา หวานจุยๆเลย แม่ลินก็ไม่พลาดค่ะ ผักเขาสดดีนะคะ ปลอดสารพิษด้วยนะคะ อืม หวานจุยๆเลย หวานจ้อยๆเลยนะคะบวบ ผักหวานก็หวานค่ะ หวานจ้อยๆเลยนะคะบวบ ผักหวานก็หวานค่ะ เรา กินตำถั่วกันทุกคนตำถั่วเจนะคะ จำหน้ามันกันเด้อค่ะ ว่าจำหน้า หวานจ้อยๆเลยนะคะบวบ ผักหวานก็หวานค่ะ หวานจุ้ยๆเลย บวบ ก็จะไม่ผักหวานนะคะทุกคน ก็บวบ บวบลูกบวบนะคะ จำหน้ามันก็อร่อยขึ้นแล้ว ก็จะไม่ผักหวานนะคะทุกคน ก็บวบ บวบลูก แม่ลินก็ไม่พลาดค่ะ ผักเขาสดดีนะคะ ปลอดสารพิษด้วยนะคะ แล้วก็จำหน้ามันกัน หวานจ้อยๆเลยนะคะบวบ ผักหวานก็หวานค่ะ หวานจ้อยๆเลยนะคะบวบ ผักหวานก็หวานค่ะ โต๊ะไม่ถึงค่ะทุกคน ก็จะไม่ผักหวานนะคะทุกคน ก็บวบ บวบลูก กินตำถั่วกันทุกคนตำถั่วเจนะคะ จำหน้ามันกันเด้อค่ะ ว่าจำหน้า อืม ถั่วก็ กรอบๆกับถั่ว ก็สดนะคะมาจาก เพชรบุรี มีมั้ย หวานจุยๆเลยค่ะ แล้วก็จำน้ำมันกัน บวบอ่อนลูกเล็กๆค่ะบวบเหลี่ยมนะคะ บวบอ่อนลูกเล็กๆค่ะบวบเหลี่ยมนะคะ คุยค่ะคุยคุยนะคะ บวบหวานมาก โต๊ะไม่ถึงค่ะทุกคน แล้วก็จำน้ำมันกัน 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 หวานจุ้ยๆเลย ออกมีมะนาวด้วยนะคะ มีผัก ไม่ใช่มะเขือเทศมะเขือเคือ มะเขือเคือที่บ้านเราเลย กินตำถั่วกันทุกคนตำถั่วเจนะคะ จำหน้ามันกันเด้อค่ะ ว่าจำหน้า โต๊ะไม่ถึงค่ะทุกคน บวบอ่อนลูกเล็กๆค่ะบวบเหลี่ยมนะคะ บวบอ่อนลูกเล็กๆค่ะบวบเหลี่ยมนะคะ